ค่ะสวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคลเป็นมีดสาริกาสามกษัตริย์หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนครสวรรค์ วันนี้ก็ได้นำมารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธาในวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิม เป็นมีดสาริกาเล่มเล็กๆนะคะ เล็กจิ๋วพกพาสะดวกนะคะ เล็กกระทัดรัด พกพาง่ายเฉพาะใบก็หนึ่งนิ้วกว่ารวมด้ามฝักสามนิ้วครึ่งนะคะใบมีดตอกลายเสมาใบโพธิ์ มีดสาริกาสามกษัตริย์หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนครสวรรค์ เฉพาะใบหนึ่งนิ้วกว่าๆรวมด้ามฝักสามนิ้วครึ่งนะคะ ท่านที่ผ่านเข้ามาชมรีวิวนี้ สนใจก็ทักมา พูดคุย กันได้นะคะ ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้หรือแอดไลน์เข้ามาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิการนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รุจิการเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ